โอเค ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรยุทธ์ OP นะ แล้วก็อยู่กับผมเองครับแอลนะ <coughs> โอเค เมื่อวานก็บิดอีกแล้วนะ ก็คือไม่ได้ลงคลิปนะ ก็กะว่า จะ ลงคลิปเมื่อวานนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ลงแล้ววันนี้ก็จริงๆกะว่าจะไม่ได้ลงนะ แต่ก็จะกะว่าจะไปลงพรุ่งนี้เลย ก็คือจะไปสุ่มทัดสมากิ V2 นะ ก็คือทัดร่าง2ร่างปลุกพลังอ่ะ นั่นแหละครับ จะไปสุ่ม180ใบนะ ที่ผมเตรียมไว้กับวันพรุ่งนี้แล้วกัน วันพรุ่งนี้นะ ไม่รู้ว่าคลิปจะออกมาตอนกี่โมงกี่ยามนะ โอเคก็บอกเพียงเท่านี้ โอเคก็มานะครับ วันนี้ก็ จะมาสุ่มของทองก่อน แล้วก็จะมาแจ้งกิจกรรมเรื่องไอ้กิจกรรมเนี้ยเนี่ย ไอ้สองอันเนี้ยว่ามันยังไง อันเนี้ยคุ้มไหมเนี่ย อันนี้คุ้มไหมกับ อันเนี้ย คุ้มไหม โอเคก็มาเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกก็ ขออนุญาตมาสุ่มของทองก่อนละกัน ตีบนล็อตครบแล้ว <coughs> วันนี้ไม่มีอินเสิร์ตนะครับผม ได้ตังมา ไปครับ โป้ง โอ้โห รองเท้า HP หรือ HP เปอร์เซ็นต์หรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ ขอแค่นี้พอ ไปครับ กับของทอง ปึ๊บ HP หวานเจี๊ยบ เศร้าเลยครับ ผมเศร้าเลยครับ โอเค ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง อะไรยังไงนะครับ <coughs> อย่างแรกก็พามาดูไอ เดี๋ยวอัพนี้ก่อน โอเค พามาดูนะครับว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงนะ บางคนเติมไปแล้วไม่เข้านะ ก็กิจกรรม ลูกแก้วนะ เนี่ย บางคนบอกผมเติมแพ็ค support ไปแล้ว ทำไมมันไม่เข้านะ กับไอ้คิตตันนะ อันเนี้ย คิตตันอันนี้นะ คิตตันขอพร โอเค ก็มันต้องเติมแบงค์อย่างเดียวนะ อย่างแรกคือต้องเติมแบงค์เขียวอย่างเดียว ถึงจะทำคิตตันขอพรได้นะ แล้วก็ถามว่าแล้วมันเติมยังไงพี่ แล้วมันใช้ยังไง อันเนี้ยคือต้องเติม28แบงค์เลยใช่ไหม ถึงจะได้ของอันนี้ทีละชิ้นละชิ้นใช่ไหม7แบงค์ได้1ชิ้น แล้วอีก7แบงค์ได้อีก1ชิ้นใช่ไหม สรุปไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ7แบงค์แล้วได้4อย่างเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า7แบงค์ปุ๊บมันจะขอพรได้7แบงค์ต่อ1ครั้ง สูงสุดคือ4ครั้งก็คือ28 1ครั้งคือ7 2ครั้งคือ14 3ครั้งคือ21แล้วก็4ครั้งคือ28นะครับ ก็คือขอพรได้สูงสุดคือ4ครั้งก็คือเติมแค่7แบงค์มีโอกาสได้ของทองด้วย1ชิ้น ได้นี่ได้นี่ได้นี่เลยนะครับ แค่7แบงค์นะ แต่ถ้าไม่ได้น้องก็เติมไปอีก7แบงค์นะ ก็จะเป็น14แบงค์ แล้วก็ขอพรได้อีกทีนึง แล้วก็สุ่มๆดูนะครับว่าได้ไหม เหมือนกับอันนี้นะครับ ขอพรครั้งหนึ่งคือ28ครั้ง ไอ้28 2ครั้งเป็น56นะ ก็คือเติมประมาณ อันนี้กดประมาณ2รอบก็ได้ของครบทุกอย่างอะคือกดแค่ครั้งเดียวได้ของ4ชิ้นเลยนะ ไม่ใช่ว่ากด1 7แบงค์แล้วมันจะได้1ชิ้นนะ โอเคก็บอกไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็คือเติม แบบว่าตามที่มากำหนดนะเนี่ย ค่านำโชค7สามารถขอพรได้1ครั้ง ก็คือ7ปุ๊บขอได้1 1ปุ๊บไม่ใช่ว่าได้1ชิ้นนะ คือได้4เลย ถ้าน้องดวงดีนะครับ แต่ถ้าดวงไม่ดีก็อีก7ก็เป็น14ใช่ไหม แล้วกดไปปุ๊บพอได้ปุ๊บมันก็ได้ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามนี้นะ ไม่ใช่ทีละชิ้นละชิ้นนะ คือมันได้ทีเดียวเลย7แบงค์ ได้หมดเลย ถ้าดวงดี ตามนี้นะ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะ คือมันทีละชิ้นละชิ้นมันตามไม่ใช่ถ้าแบบคนรวยๆสุลต่านเขาก็จะเติมทีเดียว28แล้วก็ขอปึ้มเดียวก็ได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเราแบบสายประหยัดเติมแค่7แบงค์ปุ๊บขอพรมีโอกาสได้นะครับ แค่7นะ ไม่ใช่ว่าต้องเติมครบ28แบงค์เลยนะ โอเค ต่อไปก็กิจกรรมนี้นะครับ ว่าอันนี้คุ้มไหมสำหรับสายเติมน้อยสายอะไรเงี้ย สำหรับความคิดผมนะครับเอาผมคิดว่า ไม่มีความคุ้มค่าเลยนะครับ เสียไปเปล่าๆนะก็1,000เพชร โดยประมาณนะ แต่ถ้าใครอยากจะได้อันนี้นะครับ เป็นตาสุ่มนะ ตาสุ่มอันเนี้ย ในความคิดผมอะแรกๆหายากหลังๆอะเดี๋ยวก็คงได้เองนะ กิจกรรมนี้ ส่วนแล้วถามอันนี้แล้วพี่ อันนี้มันตั้งเวล3เลยนะ เวล3แถมเป็นสุ่มด้วยเป็นแผ่นทักษะ ไอ้สุ่มแผ่นทักษะสูงสุดคือ14ชิ้นได้ไหม7วันก็คือ14อัน สมมุติว่าถ้าได้สุ่มเกลือๆมันได้แต่แผ่นที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้อ่ะ มันก็เกลือเลยนะ และอย่างก็คือ แล้วมันสุ่มด้วย ถ้าเป็นเลือกอ่ะยังพอคุ้มนะครับ แต่ถ้าเป็นสุ่มเนี่ยก็คือไม่คุ้มเลย เผลอๆอาจจะได้อันที่เราต้องการนะ แต่ก็ได้มาแค่อันเดียว แล้วก็ที่เหลือเป็นไก่หมดเลย ก็คือแบบได้เกลืออะไรเงี้ย แถมอีกอย่างนะครับ มันมีให้ซื้อด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสุ่มเหมือนกันนะ นี่ มีนะครับ ในดวนนะครับ ในดวนนะครับ market แล้วก็ดวน ในความคุ้มค่าคือไม่คุ้มเลยนะ แต่ถ้าเป็นพวกสุลต่านหรืออะไรเขาก็อาจจะเหมาหมดนะ ก็ตามนี้ แต่อันเนี้ยน่าจะคุ้มอยู่นะครับ นี่นะครับสำหรับสุลต่านนะ นี่ก็เหมือนกัน สุลต่านก็คุ้มอยู่แล้ว โอเคก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็มา พาดูอันดับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับ102นะ ยังกักพลังไว้อยู่รอทัดมานะ อาจจะบึ้มเดียวนะ แต่ผมไม่ได้เทียบไม่ได้เตรียมของอะไรให้ทัดเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ผ่านด่านอยู่16นะครับ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่71นะครับ แล้วก็กิวยังอยู่อันดับ2อีกเช่นเคย โอเค ก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ มีอะไรก็สามารถสอบถามทาง YouTube ได้ หรือว่าสามารถเพิ่มเพื่อนมาสอบถามได้นะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ บาย
Come fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change you and jumping off the edge, these the dreamers.
So come fly, come fly, come fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.